เอาเลยครับผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผม อาแบ็กเกมซัดนะครับ โอเค วันนี้ผม อาจะมา แนะนำเกมครับเป็นอ่า The Mask Singer นะครับเนี่ย The Mask Singer อะไรนะ ไม่แน่ใจละ Mask Singer อะไรเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวอะไรเนี่ยแหละอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปลองเล่นกันเอาเองนะครับ เนี่ยเข้ามาก็จะหน้าแรกก็จะประมาณนี้ครับให้เราเล่น อ๋อมันก็เหมือน เป็นอ่า เกมดนตรีทั่วไปแหละครับ แต่ นี่จะเป็นเพลงที่หน้ากากร้องในรายการ The Mask Singer นะครับเนี่ย โอเค ก็ จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ให้ท่านผู้ชมไปลองเล่นกันเอาเองนะครับ ก็ถือว่าถ้า สนุกก็สามารถ อ่า อะไรล่ะ โหลดได้นะครับ <laughs> พูดติดๆขัดๆก็ต้องขออภัยนะครับเนี่ย โอเค เนี่ยจะมีมือปืนหน้ากากทุเรียนครับไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอก็ทุกๆเพลงก็ในรายการ The Mask Singer นะครับ ใครที่เป็นแฟนรายการ The Mask Singer ไม่พลาดนะครับเกมนี้ โอเค เดี๋ยวไปลองเล่นเอาเองครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงแค่นี้ครับสำหรับใครที่ดูก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับโอเค พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ